สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำวิธีการแบบว่า ที่มาเดินห้างสรรพสินค้านะคะเดินยังไงไม่ให้คนมองเหยียดเรา <laughs> หรือถึงแม้ว่าเราจะใส่เสื้อยืดกางเกงยีนแบบนี้แบบดูไม่รวยเลยอะแต่ว่าเราทำไงให้ไม่คนมองเหยียดเรา
ก็แตะ เออ
เพราะฉะนั้นนี่ค่ะวิธีการง่ายๆเป็นไงทำไมนี่มึงทำไม
แล้วก็เราก็ไปถือในห้างใช่ไหม
มึงจะเหยียดกูอีกเหรอนี่มึงดูด้วยกูมีอะไรบ้าง Yves Saint
เออ เออ
Chanel กูมี Estée กูมี MAC กูมีแฟชั่นเอฟนะคะกูมีแชฟเป็น10ถุงทำไมมองเหยียดกูอีกเหรอ เพราะฉะนั้นนะคะไม่ยากค่ะ หาถุงเปล่านะคะ ที่เคยซื้อแล้วนะคะ
เอาเก็บไว้
เราเก็บไว้นะคะ
แล้วก็ไว้ในรถ
แล้วก็ไว้ในรถนะคะ ซึ่งเวลาฉุกเฉินไงบางทีเรามาเดินโดยที่แบบว่าเราไม่ได้แต่งหน้ามาหรือเราไม่ได้แต่งตัวมาซึ่งสภาพเราอาจจะดูเหมือนคนแบบยาจก
เออ เออไม่ได้แต่งตัวอืม เออ
แต่ว่าเรามีถุงอันนี้ค่ะ นี่เซญ่าไม่ได้ซื้อทีเดียวนะคะทยอยซื้อค่ะทีละอย่างสองอย่าง
เออ
อย่างแชฟอย่างเงี้ยซื้อนี่3 4 5ถุงอย่างละตัวค่ะถุงละตัว
เอาเหรอ
เวลาซื้อเขาเนี่ยสมมติซื้อ5ตัวบอกเขาบอกว่าพี่น้องคะพี่ขอแยกถุงได้ไหมคะพอดีอยู่คนละบ้านกันแต่จริงๆเปล่าเราอยู่บ้านเดียวกันอีดอกนี่ค่ะ 10 ตัวก็ 10ถุงนะคะเราก็ถืออย่างนี้เลยนี่เราก็ถือเข้าไปเลยค่ะ
เออ 10 ตัวก็ 10 ถุงค่ะ เออ อืม อืม
เชิดๆต่อไปนี้ก็จะไม่มีใครมองเหยียดเราได้อีก
เดิน
อย่าลืมเอาไปใช้กันนะคะเคล็ดลับนี้นะคะนี่เครื่องสำอางนี่ก็ถุงเล็กๆน้อยๆก็รวมๆกันไป
เดี๋ยวเคล็ดลับอีกอย่างคือต้องตีโป่งให้มันด้วยอย่าให้มัน
ใช่แค่อย่าโป๊ะอย่าโป๊ะอย่าให้มันรีบอย่างนี้ตีโป่งยังไงคะคุณแม่
เออ ตีโป่งไงก็คืออย่างนี้ค่ะจับอย่างนี้ค่ะ ค่ะแค่นี้มันก็จะดูว่ามีของอยู่ข้างในแล้วนะคะ
ใช่นี่นะคะอย่าลืมเอาเคล็ดลับดีๆนี้ไปใช้กันนะคะโอเคนะคะชอบอะไรที่แชร์เจอกันจี้ใหม่ค่ะแล้วเจอกันนะคะตอนนี้มีคนจอดจะมาจอดแทนกูแล้วค่ะเปล่ากูเพิ่งมาถึง
Take a sip of my secret potion. I'll make you fall in love. First love that can't be broken.